สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่อง สระคงรูป สระลดรูป และสระแปลงรูปหรือเปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เราต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้พร้อมก่อน อย่างแรกเราต้องเตรียม ตาเพื่อดูนั่นเองนะคะ ตาดู ต่อมา หูฟัง และสุดท้าย เราต้องมีความตั้งใจนั่นเองค่ะ เริ่มที่สระคงรูปนะคะ เอ๊ะ สระคงรูปคืออะไรกันนะสระคงรูปเนี่ย ก็จะคงสระตัวนั้นๆไว้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาเริ่มดูที่สระแอ สระแอเนี่ย มีหรือไม่มีตัวสะกดก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างคำว่า แมว ช่วยกันสะกดคำว่าแมวทีนะคะ มอ แอ วอ แมว นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสระแอก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เราจึงเรียกกันว่า สระคงรูปนะคะ ต่อมา สระคงรูป สระอะไรเอ่ยแดงๆ สระอีนะคะ สระอีเนี่ยจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกด ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างคำว่า รีด สะกดพร้อมกัน อย่าลืมกระดกลิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรอเรือ รอ อี ดอ รีด รอ อี ดอ รีด เห็นไหมว่าสระอีก็ยังคงอยู่ที่เดิม ต่อมานะคะเป็นสระคงรูป สระอ ซึ่งมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ได้ ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยกเว้นรอเรือสะกดอย่างเดียวนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างนะคะคำว่า นอน สะกดยังไงคะ นอ อ นอ นอน คำนี้รู้จักกันดีเลยใช่ไหมคะ เวลาฟังเสียงครูสอนเนี่ยยิ่งทำให้ง่วงนอนขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว เห็นไหมคะว่าสระอเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ กับสระคงรูป สระคงรูปเนี่ยก็จะง่ายๆนะคะ ต่อมาเป็นสระลดรูปนะคะสระลดรูปเป็นยังไงเอ่ย ดูตัวอย่างนะคะ สระอัวมีตัวสะกด ไม้หันอากาศเนี่ยก็จะหายไปเลย สงสัยกันสิคะว่ามันหายไปยังไง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำคำว่า สวน สออัวนอ สวน สออัวนอ สวน เห็นไหมเอ่ย เวลาเราสะกดคำเนี่ย ก็ยังมีสระอัวอยู่เลย แต่พอรวมเป็นคำปุ๊บ ก็จะลดรูป เหลือแค่ วอแหวน ตัดไม้หันอากาศทิ้งไปเลย ต่อมานะคะ สระลดรูป สระอ มีรอเรือสะกด อเนี่ยก็จะหายไป หายไปยังไงเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ยกตัวอย่างคำว่า สอน คำว่าสอนนี้นะคะ ก็จะเป็นสอศาลากับรอเรือนะคะ สะกดยังไงเอ่ย สอ อ รอ สอน รอเรือนะคะ เมื่อเป็นตัวสะกด เราจะออกเสียงเป็น นอหนู นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่า อะไรหายไป สระอของเราเนี่ยหายไปหมดเลยนะคะ ต่อมาเป็นสระลดรูป สระโอ มีตัวสะกด สระโอเนี่ยก็จะ หายไป ยังไงเอ่ย ยกตัวอย่างคำว่า นม สะกดพร้อมกันค่ะ นอ โอ มอ นม เห็นไหมคะ เวลาเราสะกดคำเนี่ย สระโอก็ยังอยู่ แต่พอรวมกันเป็นคำว่านมแล้วเนี่ย เราก็จะตัดสระโอทิ้งไปเลยนะคะ
ต่อมานะคะเป็นสระลดรูป สระเออ เมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเนี่ย ออ่างก็จะหายไปเลย ยกตัวอย่างคำว่า เตย ตอ เอยอ เตย คำนี้นะคะ พอ มีตัวสะกดก็คือ ยอยักษ์นะคะ ก็จะตัดสระเออทิ้งไป เราก็จะเหลือแค่สระเอ ตอเต่า และก็ยอยักษ์เท่านั้นค่ะ
ต่อไปสระลดรูป สระอัว มีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะหายไป เดี๋ยวเรามีคำตัวอย่างให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างคำว่า บวบ สะกดพร้อมกันนะคะ บอ อัว บอ บวบ บอ อัว บอ บวบ เห็นไหมคะว่าไม้หันอากาศก็จะหายไป
ต่อมาเป็นสระแปลงรูป สระเอะ ถ้ามีตัวสะกดเนี่ยจะแปลงสระอะเป็นไม้ไต่คู้นะคะ แต่เรายังคงสระเอไว้ที่เดิม ยกตัวอย่างคำว่าเป็ด สะกดพร้อมกัน ปอเอะดอ เป็ด นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าอะไรหายไป สระอะหายไปแล้วก็เป็นไม้ไต่คู้แทนนะคะ ต่อมาสระแปลงรูป สระเออ มีตัวสะกดเราจะแปลงสระเออเนี่ยแปลงออ่างเป็นสระอินะคะ ยกตัวอย่างคำว่าเงิน งอเออนอ เงินนะคะ เห็นไหมว่าอะไรหายไปคะ สระเออหายไปเป็นสระอิแทนนะคะ ต่อมาสระแปลงรูปสระอะ มีตัวสะกดแปลงเป็นไม้หันอากาศ เช่นคำว่า ผักนะคะ ผออะกอผัก สังเกตง่ายๆ สระอะหายไปเป็นไม้หันอากาศแทนนะคะ ต่อมาสระแปลงรูป สระแอะ ถ้ามีตัวสะกดจะแปลงสระอะเป็นอะไรคะ ไม้ไต่คู้นะคะ ยกตัวอย่างคำว่าแข็ง ขอแอะงอ แข็ง สระอะก็จะหายไปเลย แล้วเป็นไม้ไต่คู้แทนนะคะ ครบแล้วทั้ง 3 แบบมีสระอะไรบ้างลูก สระคงรูป ลดรูป และสุดท้ายคือ แปลงรูป เข้ามาเรียนแล้วอย่าลืมทบทวนเนื้อหากันบ่อยๆนะคะ บ๊ายบาย